ตามหาเลขเด็ดที่อยากได้ทำไมมันยากขนาดนี้ ลืมทุกปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย เพราะที่มังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์ เรามีเลขเด็ด เลขดังลอตเตอรี่ของแท้ จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมายรวบรวมไว้ให้คุณแล้ว เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ติดต่อตัวแทนมังกรฟ้าของท่าน ขั้นตอนที่ 2 รับลิงก์สำหรับซื้อลอตเตอรี่ เลือกเมนูด้านขวาบน เลือกเข้าสู่ระบบ กรอกเบอร์โทรศัพท์และรหัสผ่าน หรือยังไม่มีบัญชีผู้ใช้ให้สมัครสมาชิกก่อน เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ขั้นตอนที่ 3 ไปที่เมนูขวาด้านบน เลือกเมนูไปหน้าสั่งซื้อ ค้นหาเลขที่ชอบ ใส่ฟิลเตอร์ที่ต้องการได้ เลือกใบที่ชอบเพิ่มลงตะกร้า ขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มตะกร้าเช็คความถูกต้องของรายการสั่งซื้อทั้งหมด จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ ขั้นตอนที่ 8 ตรวจสอบข้อมูลผู้ซื้อให้ถูกต้อง กดปุ่มยืนยันการสั่งซื้อและการชำระเงิน อ่านข้อตกลงและเงื่อนไข จากนั้นกดปุ่มยืนยันการสั่งซื้อ ขั้นตอนที่ 9 โอนชำระเงิน และอัปโหลดหลักฐานการชำระเงิน ขั้นตอนที่ 10 หลังอัปโหลดหลักฐานการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว กดปิด และทำการแจ้งตัวแทนว่าโอนแล้วเพื่อเช็คยอดและอนุมัติการสั่งซื้อ ขั้นตอนสุดท้ายจะได้รับ SMS ยืนยันการสั่งซื้อสำเร็จ คลิกที่ลิงก์เพื่อเช็ครายการสั่งซื้อว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ โอกาสของเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณ ชอบเลขไหนทักกันได้เลย